กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะจ้าก็มาพบกับยายหมวยอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ยายหมวยก็มาให้สูตรฮานอยมัดรวม4นอยนะคะ ก่อนที่จะมารับชมสูตรของงวดประจำวันที่30นะคะเรามาทวนของงวดประจำวันที่29ก่อนนะคะว่ายายให้อะไรบ้าง ฮานอยยายให้ฮานอยของงวดวันที่29นะจ๊ะก็มีเด่น52เนาะ ฟัน43ไม่เข้านะคะก็หลุดไปเนาะ ส่วนสายวิ่งรูดสุขภาพก็มีเข้านะคะ3ก็มีนะคะ4ก็มีนะคะ5ก็มีนะจ๊ะ2ก็มีนะคะ ได้เต็มๆจ้าส่วน เฉพาะกิจ มา4884ยายให้ถ้าใครกลับก็ได้เต็มๆนะจ๊ะก็ดีใจกับคนที่ได้เนาะ ส่วน รอบพิเศษก็มา8338ก็ได้เนาะตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องจ๋า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงแนวทาง ให้ท่านได้เลือกสรรตัวเลขที่น้อยลงนะคะตัวเลขเกิดจากการคำนวณและสถิติหวยที่ออกของงวดก่อนๆเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำ สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ วันนี้นะจ๊ะ ฮานอยมัดรวม3 4นอยนะจ๊ะย้ายให้4นอยนะจ๊ะงวดประจำวันที่30เดือน8 21นะคะบนล่างไปกลับเนาะ ยายเด่นให้6 5นะคะ6กับ5นะจ๊ะ ยายฟันให้6 5นะคะฟันให้6 5นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ เด่น6 5นะ6 6 5 5เลข6อย่าลืมว่ามันกลับหัวเป็นเลข9ได้เนาะพี่น้องจ๋าเลข6กลับหัวเป็นเลข9ได้เด้อ พี่น้อง เน้นยายเน้นให้7 6แล้วก็50เจาะยายเจาะให้3ตัว3ตัวพอเนาะ มันมี4รอบยายเจาะให้4ตัวดีกว่า7 5 4 6 7 0 6 9นะจ๊ะเจาะให้4ตัว มันมี4รอบเนาะ3ตัวนะจ๊ะ3ตัวยายให้ไป 750 169 465นะจ๊ะ เอาแค่นี้พอจ้ะ งวดประจำวันที่30เดือน8 21นะจ๊ะ สูตรมัดรวม สูตรมัดรวม4นอยนะจ๊ะ สูตรมัดรวม4นอย งวดประจำวันที่30เดือน8 21นะจ๊ะ บนล่างไปกับ แยกให้เด่น65 66นะคะสายเบิ้ลถ้าจะเอาเบิ้ลก็66 55 99นะคะ เพราะว่าเลข6เป็นกับหัวเป็นเลข9ได้เนาะฟันแยกให้ฟัน65เนาะเจาะ75 46 70 69เน้นให้76กับ50นะจ๊ะ3ตัวก็มี7 5 0 1 6 9 4 6 5นะจ๊ะตัวเลขมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะถ้าเราได้แล้วก็ หยุด พรุ่งนี้ค่อยไปต่อเนาะได้ค่าขนมได้ค่าซื้อปลาทูกับข้าวเย็นนี้แล้วก็โอเคหยุดได้นะคะตัวเลขเข้าบ้างหลุดบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเราเป็นเพียงแค่แนวทางให้ท่านได้เลือกสรรตัวเลขนะคะ ที่ให้มันได้น้อยๆสั้นๆลงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของยายนะคะ ยังไงก็ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมกายของพี่น้องด้วยนะจ๊ะถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมติดตามให้ยายนะคะ กราบสวัสดีทุกท่านค่ะเฮงๆรวยๆนะคะเอาสั้นๆจุดปุ๊ดแบบนี้แหละค่ะเข้าก็คือเข้า หลุดก็ไม่เป็นไรไม่เสียใจนะคะโอเคนะคะบ๊ายบายค่ะ